จมีใครถามว่าเธอคือชนชาติใดหากคำตอบเธอคือไทยแล้วหมายถึงชาติเดียวกันคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพันย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจะเกิดภาคไหนเราก็คือไทยด้วยกัน หลักให้เรายึดมั่นและนั่นก็คือแก่นแท้จิตวิญญาณไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ให้แก่อายุทธี่ท,ทำลูกหลานเคยสามสีบนพื้นไตรลงนั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักคำ ให้ไทยเป็นไทยอย่าให้ใครมาครอองนเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจจากใจที่กล้าเป็นศัตรูอรัปชันจงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทยศรัทธาความดีรักษามักคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุหมา